ไอ้แจ๊สแม่มันก่อกวนชาวบ้านก่อกวนแว้นไปวันวัน ใส่ทองขับแว้นปากแดงดึงสก๊อยเฉียบขาดไว้ไว้ปาดเปียวเฟี้ยวฟ้าวโดนคนดี
เดอะอุ้มชาแนล
ค่ะก็สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับช่อง The Um Channel อีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะก็จะมาสอนใช้แม่แบบนะคะในแอป CapCut นะคะทุกคน ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้อุ้มด้วยนะคะ ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะ เพราะว่าอาทิตย์นี้อยู่ช่วงของการสอบนะคะ ก็ต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะทุกคน ก็จะพยายามลงให้ละกันนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันดีกว่านะคะ ก็ทุกคนก็น่าจะเห็นเพลงต้นต้นคลิปไปแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปเข้าแอป CapCut กันเลยนะคะ ก็เข้าแอป CapCut นะคะ แล้วก็มาที่แม่แบบนะคะ ที่อุ้มติ๊กเนาะ แล้วก็มาที่ สาม ดี ตัวค้นหานะคะทุกคน ก็พิมพ์ชื่อคนนี้ไปเลยนะคะทุกคน P R A N G P R A N G W I L A I นะคะทุกคนเราจะใช้แม่แบบของคนนี้นะคะทุกคนก็หรือว่าจะพิมพ์ ไอ ดี ก็ได้นะคะทุกคนแล้วแต่ทุกคนสะดวกเลยนะคะ อันนี้ก็คือกำลังฮิตใน TikTok มากๆเลยนะคะทุกคน อันนี้ช่วงนี้อุ้มไม่ค่อยมีเวลาไงอุ้มก็เลยขอยืมแม่แบบเขามานะคะ เขาก็มีแม่แบบให้แบบใช้เล่นเยอะเหมือนกันนะทุกคนก็ลองไปดูได้นะคะทุกคน นี่นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาที่อันนี้นะคะทุกคนใช้ ยี่สิบ คลิปนะคะทุกคน เราก็เลือกรูปมาเลยนะคะ นี่นะคะ ก็นี่เลยเนาะ เดี๋ยวมันจะมีจุดสีแดงๆนะคะ จุดสีแดงก็คือแบบเป็นรูปเดียวแต่ว่าใช้ซ้ำนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนจะถึงแล้ว นี่มันก็จะมาให้ทีเดียวเลยนะคะ สี่ภาพนะคะ แล้วก็สีเหลืองด้วยนะคะ ถ้าใครอยากให้อุ้มสอนแบบละเอียดก็ขอดูยอดวิวของคลิปนี้ก่อนละกันนะคะ ถ้ามันปังนะคะ ก็จะแบบอ่ามาทำให้ละกันนะคะ ก็รอโหลดสักครู่หนึ่งนะคะ เพราะว่ารูปเยอะเนอะต้องตั้ง ยี่สิบ รูปภาพนะคะทุกคน แล้วก็ขึ้นอยู่กับเน็ตอุ้มด้วยนะคะ ทุกคนก็สามารถข้ามไปก่อนก็ได้นะคะ ตรงนี้พอมาหน้านี้แล้วนะคะ ทุกคนก็จะเห็นรูปภาพมานะคะ ถ้าทุกคนโอเคกับรูปภาพแล้วก็กดบันทึกได้เลยนะคะ เขาจะแบบให้เราแก้ไขได้นะคะ แบบอ่ารูปเราอยากเปลี่ยนรูปตรงไหนก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ ทุกคน นี่มันก็ตามวีแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็กดบันทึกส่งออกแบบไม่มีลายน้ำนะคะ ถ้าแบบมีลายน้ำก็ก็ได้นะคะ แต่อุ้มเอาแบบไม่มีลายน้ำเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแชร์ไปที่ TikTok เลย หรือว่าเราไม่ต้องไปที่ TikTok ก็ได้นะคะอุ้มพูดงงไหม ก็รอดาวน์โหลดบันทึกนะคะ พอครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วทุกคนก็สามารถกดออกได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปที่ TikTok นะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการสอนตัดต่อวิดีโอในแอป CapCut ดิ ไม่ใช่ดิ ต้องใช้แม่แบบวิดีโอในแอป CapCut นะคะ ก็ขอขอบคุณด้วยนะคะที่ให้อุ้มเอาแม่แบบนี้มาแชร์ให้ทุกคนใช้นะคะ ทุกคนก็ทุกคนก็สามารถเข้าไปก็ได้นะคะ ไปพิมพ์ชื่อเลยนะคะ ทุกคน เพราะว่ามันฮิตมากๆเลยนะคะ เพลงนี้ทุกคนถ้าใครแบบไม่ทำก็คือแบบเฉยแล้วนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบอุ้มก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ใครอยากให้ทำคลิปแนวไหนก็ลองคอมเมนต์มาดูเนาะ